สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่และทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะให้ดูวิธีการทาสีบ้านแบบไม่ให้เลอะพื้นนะครับ สำหรับบ้านนี้นะครับก็เป็น บ้านเก่านะครับซึ่งก็เพิ่งรื้อของออก นะครับแล้วก็จะทำการทาสีใหม่ นะครับเพื่อที่จะปล่อยให้คนเช่านะครับ เพราะฉะนั้นการทาสีนะครับก็ ต้องมีเทคนิคนะครับ เพื่อที่จะได้ให้งานเสร็จเร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้องมา ทำความสะอาดพื้น นะครับไม่ต้องมาเสียเวลาปูกระดาษ ปูผ้ารองนะครับ สำหรับเทคนิคตรงนี้นะครับที่ ช่างอินเดียเขาทำนะครับ เขาใช้ไอ้นี่นะครับก็คือเขาใช้น้ำ ราดบนพื้นนะครับก็คือทำให้พื้นเปียก ทำให้กระเบื้องเปียกนะครับแล้วค่อยทาเวลาสีหยดนะครับ เวลาสีหยดนะครับก็จะหยดลงที่น้ำมันก็จะไม่เลอะพื้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะต้องไม่ต้อง จะต้อง จะได้ไม่ต้องมาทำการเช็ดพื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการทาครั้งแรกนะครับทารองพื้นครั้งแรก นะครับ สำหรับพื้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำนะครับก็จะเห็นว่าเป็นน้ำ นะครับ เทคนิคของเขาค่อนข้างจะใช้ได้นะครับก็คือไม่ต้องเอาอะไรมาลองนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาปูกระดาษปูผ้าปูอะไรนะครับก็ใช้น้ำราดลงไปนะครับแล้วก็ทาพอสีหยดนะครับมันก็จะไม่เลอะพื้นนะครับ อันนี้นะครับห้องนี้คือทาเสร็จแล้วนะครับทารอบแรกเสร็จแล้ว ก็เห็นว่าพื้นสะอาดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้กระดาษปูไม่ต้องใช้อะไรปูนะครับก็คือใช้น้ำราดนะครับเสร็จแล้วก็ทาได้เลยนะครับ หลังจากทาเสร็จนะครับก็ใช้ ม็อบนะครับเช็ดน้ำออกก็เป็นอันว่าจบนะครับจบขั้นตอน นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับงานช่างนะครับก็ เอามาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ